สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับอยู่ผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้เลยฮะ Dynasty Warrior นะครับสำหรับเกมนี้ก็ณตอนนี้นะครับเปิดให้บริการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะซึ่งก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะหลังจากที่ผมเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้เมื่อเออก็หลายเดือนเหมือนกันนะฮะ ตอนนั้นยังเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาต่างประเทศอยู่นะครับนะตอนนี้ก็เรามาสานต่อตำนานอันยิ่งใหญ่ของซีรีส์ดังสำหรับเกมนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยมันจะเอ่อน่าเล่นขนาดไหนนะฮะ ผมก็คิดว่ามันมันน่าจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอกนะครับกับเวอร์ชันที่เป็นภาษาอื่นๆนะครับ เออ นะฮะ ณ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศทั่วโลกเลยนะฮะสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้ผมเคยเอ่อแนะนำไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ครั้งนี้ก็จะมาแค่จะมาแนะนำเฉยๆว่ามีให้โหลดแล้วนะนะครับสำหรับเมืองไทยเรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มีให้โหลดแล้วก็โหลดเล่นกันเลยนะฮะ เดี๋ยวใครยังไม่มีลิงก์อะไรยังไงเดี๋ยวผมเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าก็สามารถพิมพ์ชื่อเกมหาโหลดได้เช่นกันนะฮะ ไม่ยากนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องพึ่ง เอ พี เค ใดๆแล้วนะฮะ อ่ะ โอเคนะ ตอนนี้เรากด skip ข้ามไปเลยนะครับ ให้มันเอ่อข้ามไปในส่วนอื่นก่อน มันก็จะเริ่มเหมือนกับที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่ อ่า ภาษาไทยก็ค่อนข้างจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ กดจอย กดปุ่ม เอ็กซ์ ที เค ฟันอย่างเดียว อ่า ใช้ skill ด้วย ตีล่ะ skill นี้ เออ ไม่แตกต่างครับ อ่า skill นี่ นี่คือเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ อันนี้ผมจะมาเล่นแค่คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่นานหรอกนะฮะ อืม อ่ะ ต่อไปครับ ลองส่งท่านกวนอูลงสนามกัน ทีนี้คือแบบว่าอ่านภาษาได้แล้วรู้สึกว่าสบายใจมากนะครับ แล้วก็พูดได้เลยว่าตัวนี้ตรงนี้คือใครอะไรยังไงนะครับ เออ ดีว่ะ นะฮะ อ่ะ ส่งท่านกวนอูลงมาครับ นี่ท่านกวนอูลงมาแล้ว จัดการเลยกวนอู ฟันครับฟัน นี่คือ skill ของกวนอูฮะ โอ้โห เป็นไงอ่ะ ครั้งเดียวจอด นี่ นี่ ไปเลย เออ กวนอูเทพอ่ะ มา โอ้ นี่คือใคร ลิโป้ มาแล้ว ลิโป้ ลิโป้ เย่ ฟันครับ จัดการลิโป้หน่อย นี่นะ นี่ นี่ เออ ลิโป้เหรอ เย่ ต่อไปให้ทำอะไรครับ มูโซจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มูโซคืออะไรวะ เออ อ่ะ ปลดปล่อยมูโซ มูโซเรส มันชื่อมูโซเรสนะครับ เพื่อโจมตีลิโป้เลย อ่ะ กด ยาท่านลิโป้นี่เรียบร้อยท่านลิโป้หายไปไหนวะ อ๋อท่านลิโป้อยู่นี่ยังไม่ไปไหนฮะแล้วก็ลูกน้องท่านลิโป้โผล่มาแล้วแล้วเราต้องใช้ skill ให้เต็มที่ครับฆ่าลูกน้องก่อนเลย นี่ไงลูกน้องท่านลิโป้มาเหรอ อ่ะ โอ้โหท่านลิโป้อย่าดันผมอย่าดันผมขอร้อง คืออะไรครับ ขอให้ข้าได้เห็นเรสขั้นสุดยอดหน่อยเอาโอเคจัดไปนี่คือเรสขั้นสุดยอดฮะ ตูมตูมโอ้โหถ้าทำไมไม่ตีลิโป้วะมาตีลูกน้องทำไมอะครับ โอ้โหนี่เหรอลิโป้ เอาละให้ตายเถอะข้าคือผู้ไร้เทียมทานไม่มีใครต่อกรกับข้าได้หรอก เย่แล้วก็ข้ามไปเลยฮะ รู้สึกจะตัดตอนตัดบทเหลือเกิน เย้ อือป้องกันไว้ได้ แล้วก็ใครมาช่วยอีกอือป้องกันไว้ได้อีกขี้เกียจดูครับกด skip ข้ามไปเลยแล้วกันเออ <laughs> เย่อันนี้ก็คือก่อนหน้านั้น คุณมองออกว่าราชวงศ์ฮั่นจะถึงคราวล่มสลายแต่เพื่อนำความสงบสู่กลับคืนสู่ยุคที่วุ่นวายนี้คุณได้ตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพของท่านเล่าปีผู้เปี่ยมเมตตากันแล้วโอเคฮะกดเข้าไปครับ อืมเราจะไปอยู่กับเล่าปีนะฮะอ่ะโอเคนะตรงนี้ก็มาถึงหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าการเลือกตัวละครนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้เราเลือกว่าเราจะเล่นตัวละครตัวไหนนะครับตัวแรกก็จะเป็นจูล่งนะฮะอ่าโอเค ถัดมาครับเตียวเซียนฮะนี่โอ้โหนมเด้งดึงมากพระเจ้าจอร์จ ต่อไปครับนี่จิวไทฮะอ่า ต่อไปคือใครครับเอ่ออันนี้ชีซีฮะชีซี โอเค และ ไต้เกี้ยวครับผมนี่สาวน้อยที่น่ารักอีกเช่นกันนะครับไต้เกี้ยวของเราต่อไปครับเตียวก๊กครับผมอ๋อ โอเคเราจะเลือกใครนะฮะเตียวเซียนไหมนะครับ โอ้โห กดอีกไหมกดอีกไหมเดี๋ยวกดดูอีกรอบ เตียวเซียนเตียวเซียน ดึงดึงดึงเออเตียวเซียนนี่แหละวะเฮ้ย โอเคเอ่อตั้งชื่อก่อนนะฮะว่าจะตั้งชื่อชื่ออะไรดีล่ะ เอ่อเตียวเซียนอะเตียวเซียน เตียว เตียวชั้นเซียน เตียวชั้นเซียน เออตั้งชื่อนี้แหละ เตียวชั้นเซียนฮะอ่าเตียวชั้นเซียน โอเคเตียวชั้นเซียนเรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มเกมครับเข้าไปเลยชื่อไม่ถูกต้องทำไม ทำไมโอ้โหจะตั้งนี่ซะหน่อยอ่าเตียวเซียนก็ได้อ่ะหรือหรือเอาไม้เอกออก มันจะได้ไหม เอ่อชื่อไม่ถูกต้องอยู่ดี เดี๋ยวนะเอาชั้นออกหรือว่ามันจะยาวไปนะครับเอาเตียวเซียนเฉยๆก็ได้ อะไรอ่ะมันไม่ให้ตั้งชื่อภาษาไทยเหรอหรือว่ายังไง เอ่อ โอเคชั้นเซียนแล้วกัน <laughs> คืออาแช่เอ้ยไม่ใช่แซ่เชียนไงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เออเดี๋ยวเอาใหม่นะเรียบเรียงคำพูดใหม่ก่อนนะครับแซ่เซียนฮะแซ่เซียนนะครับเป็นแซ่นะฮะคนจีนมีแซ่นะโอเค อ่านะครับ <laughs> ตั้งไม่ได้อีกพอเหอะอ่ะตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันง่ายดีครับอ่ะชื่อผมนี่แหละเออจบ นะน่าจะได้แล้วล่ะอ่ะโอเค จัดไปนี่เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห อ่ะโอเคครับ login เจ็ดวันนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะฮะทำไมมันดูกระพริบกระพริบยังไงแปลกๆวะ เอาล่ะอันนี้คือวันแรกของเราอันนี้คือรางวัล login เข้าใช้อ่าต่อไปครับก็เป็นการแนะนำต่างๆนานาครับอันนี้ขี้เกียจอ่านนะครับ อ่ากดเข้าไปแคมเปญ เอาล่ะ พันธมิตรแม่ทัพสิบแปดหัวเมืองกำลังเคลื่อนพลไปยังประตูหูเหลา ตอบรับการเรียกตัวจากผู้บัญชาการโอเค ไปเลยครับตอบรับการเรียกตัวจากผู้บัญชาการของเราไปต่อสู้กันเลยครับเริ่มแรกฮะ อืม เอาอย่าโหลดนานสิครับพี่น้องอ่ามาแล้วครับ อ้วนเซี่ยวฮะนี่เจ้าควรภูมิใจที่ได้ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเราในการศึกนี้ภารกิจของเราคือจัดการกับตั้งโต๊ะและช่วยเหลือองค์จักรพรรดิที่ติดอยู่ภายในเมืองลกเอียงโอ้เมื่อย <laughs> ภาษาภาษาจีนที่เอาภาษาไทยมาแบบอ่านนี่ก็อ่านลำบากมากนะฮะ ข้าคือเอียวเซียนเจ้าตั้งโต๊ะผู้เลวทรามทำให้วงหลวงวุ่นวังหลวงวุ่นวายไปหมดเออมันต้องถูกกำจัดให้สิ้นซากสหายเอ้ยมาร่วมกับข้าทำภารกิจอันทรงเกียรตินี้ให้สำเร็จ เย้ โอเคมันไม่เย้ครับผมมาดิ มาแล้วตั้งโต๊ะครับ นี่โอ้โห ทหารน้ำบุกมาเพียบเลยฮะนะตอนนี้ลิปโป้ว่าไง โอ้โหมากันเป็นกองทัพเลยฮะทหารว่าไงทุกคนตีฝ่าเข้าไปบุกขยี้พันธมิตรให้สิ้นซากนี่ครับนี่คือตัวละครของเราครับเราไปเลยฮะ มามาสิเราไม่กลัวนะหรอกนี่ไงนี่ไงนี่นี่ล่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่าตีลังกาเยอะน้อง ย่า เย่ นี่นะนี่นะเออไอ้เชี่ยเออนี่นะ เอาล่ะภาพประกอบการเคลือบเกาะศัตรูอะไรก็ไม่รู้ครับช่างมันฮะ เอออันนี้มันอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งครับแต่ผมขี้เกียจดูฮะ เอาล่ะนี่คือหัวหน้าใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมครับนี่คือเป้าหมายของเราครับนายกองฮะ อ่าตีนายกองให้สำเร็จ เราไม่เอ่อสนใจพวก เหล่าทหารใดๆทั้งสิ้นฮะนี่ตีโอ้ยสุดยอดครับ skill นี้โอ้โหไม่เหลือซากนายกองอยู่ไหนนายกองอยู่ตรงนู้น นายกองวิ่งหนีไปไกลแล้วหรือเปล่า ไหนว่า หรือว่านายกองตายไปแล้วอ่านายกองตายไปแล้วครับนี่คือมาเจอลิซกบ้างลิซกปรากฏตัวแล้ว โอ้โหเอ่ออะไรเนี่ย ลองใช้กระบวนท่าฉุกเฉินนะฮะอ่าโอเคกระบวนท่าฉุกเฉินโอเคครับกระโดดหลบนั่นเองนะฮะเพื่อที่จะให้หลบการโจมตีของเหล่าศัตรูเออ มา มาสิ skill นี้เป็นไงนี่ไงล่ะโอ้โหภาพช้าจัดการครับไม่ตายฮะ นี่ไงเป้าหมายของเราเป้าหมายของเราเกมมันๆนะครับเวลาเล่นแล้วมันก็จะรู้สึกมันตามไปด้วยนะฮะคือแบบว่าเล่นแล้วแบบเออเจ๋งอะนะครับซึ่งตัวเกมนี้ก็โอ้โห ใครที่เออผมพูดไม่ออกเลยเมื่อกี้ก้มลงมา เฮ้ย แม่ กำลังจะพูดอะไรเมื่อกี้นี่ขัดไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เจอช็อตนี้เข้าไป ไปกันเลยครับ ไปกันต่อ เราเล่นคนสวยนี่แบบว่า รู้สึกกระปี้กระเป๋ามากเลยนะครับได้บังคับคนสวย เอาล่ะโอเคครับไปที่แคมเปญเหมือนเดิมครับ อะไรทำอะไรต่ออ่าไปด่านต่อไปครับแจ้งเตือนแคมเปญที่สองแล้ว หนึ่งขีดสอง ครับด่านต่อไปแล้วก็จะมีการเอ่อทำอะไรเอ่ยเพิ่มตัวละครอ่าโอเคเราเพิ่มตัวละครเข้ามานะครับเพื่อที่จะไปร่วมต่อสู้กับเรานั่นเองนะครับ อืมใส่ skill ต่างๆก็ว่าไปนะฮะ โอเคไปไปต่อสู้กันต่อ นี่ อีกสักแป๊บนึงฮะ กดข้ามไปเลย ก็เป็นการแบบว่าเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเออผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะโหลดมาเล่นกันแล้วนะครับเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะสำหรับตัวเกมนี้ อือตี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 โอ้ย ตีให้หมดครับ นี่แน่กดค้างได้นะ skill เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ skill ดิกดตีกดค้างได้นะครับอันนี้ก็กดข้ามไปเลยนะครับที่มันสอนเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้ดูอะไรมากนะก็ยังไงก็เอ่อใครที่เล่นก็คงไม่ยากนะครับเพราะว่ามัน เอ่ออธิบายให้เสร็จสรรพหมดแล้วนะฮะ อืมมันก็สอนให้เรียบร้อยทุกอย่างมาแล้วครับโจเสง เราจะไปหาโจเสงกันนี่ไงโจเสง ตูมเอาชนะโจเสงให้ได้ ตีครับตีโจเสงโจเสงโจเสง ตีล่ะเออมา โจเสงเหรอโจเสงไม่ต้องลุกหรอกมั้งโจเสงเอ้ยตีแน่นี่แน่ตีแน่นี่ไงนี่ไงโจเสง โจเสง เย่ อันนี้มันคือเครื่องหมายอะไรวะห้ามวิ่ง <laughs> อันนี้ผมเดาเองนะเออ เย่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับด่าน หนึ่งขีดสอง ของเรา เย่ โอ้ level up ครับ อ่า ตามไปตามไปตามไป กดผ่านไปเลยครับด่านนี้เรียบร้อย เออ มันสามารถเพิ่มดาวขึ้นมาได้ด้วยนี่หว่า level max อะไรเงี้ยนะฮะ เออ ต่อไปครับนี่มาที่เอ่อมาที่พลทหารบ้างนี่ โอมเคร ต่อไปทำอะไร คลิกเข้ามาที่ตรงนี้ ผมก็ลืมไปแล้วนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จเอ่อแนะนำเสร็จไปคราวนั้นก็ไม่ได้เล่นต่อเลยนะครับก็คือเล่นเกมอื่นต่อเลยทีเดียวเชียว อ่ามันจะให้เราเอ่อสวมใส่อุปกรณ์นะครับนี่เรียบร้อยปรับปรุงอ่ามีอุปกรณ์ให้ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เราก็สามารถมาสวมใส่ที่ตรงนี้ได้นะฮะอ่าแล้วก็ดูข้อมูลได้นะครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่ ความสามารถมันก็จะมีบอกเลยนะฮะ อันนี้ผมจะผ่านผ่านไปเลยนะครับไม่ต้องไปอะไรมาก คือยังไงเนี่ยรับรองเล่นเป็นทุกคนนะครับอืมเพราะมันสอนหมดแล้ว อ่ะกดข้ามไปต่อไปครับนอกจากพลทหารในหน่วยแล้วท่านยังมีเพื่อนๆที่คอยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วย โอเคอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปแคมเปญต่อไปครับ อ่าเอาล่ะกองกำลังขั้นสูงด่านหนึ่งขีดสามนะฮะอ่าเดี๋ยวจะเล่นให้ครบเอ่อทั้งด่านพวกนี้เลยแล้วกันนะครับช่วยเหลือเพื่อนนี่อ่าโอเค เอาเพื่อนมาครับ โอเค เป็นการช่วยเหลืออะไรก็ว่าไป อืม yeah อึบอึบอึบ ปั๊บ สักครู่หนึ่งนะฮะเออ ไปเลยเพื่อน นี่นะตีตีตีเออเออเออตีตีนี่เป็นไงแล้วครับเห็นปุ่มกล้องไหมปุ่มกล้องอะไรโอเคอันนี้นะครับก็เอ่อมันก็จะบอกเรานะครับว่าตอนนี้คุณสามารถต่อสู้ auto ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็กด auto ได้เลยนะครับแล้วก็กดใช้ skill ได้นะครับก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็คือณตอนนี้เราก็นั่งดูอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับไม่ต้องอะไรแล้วนะตอนนี้นะฮะอืมไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆฮะ นี่ ให้มันตีไปตีไปตีไป ตีตีตี ตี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  เย่ เอาละอะไรอ่ะฟื้นฟูพลังกำลังอะไรสักอย่างหัวหยงครับอ่ามาเจอหัวหยงบ้าง เอ่อลองเชิญเพื่อนๆมาสิ โอเคครับเราเชิญเพื่อนๆมากันอยู่ไหนล่ะเพื่อนๆนี่ใช่ไหมอ่ากดเชิญเพื่อนๆมาโอเคเพื่อนๆจะได้มาสู้กับเราแล้วนี่ ตอนนี้เพื่อนๆก็มาต่อสู้กับเราแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับมาใช้พลังหน่อยนี่ นี่คือท่าไม้ตายสุดติ่งกระดิ่งแมว จัดไปนี่แน่ ตีตีตี เออ ก็เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็ ที่เล่นไว้ก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับอืม เอาไปไหน ตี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 ครบไปทางนู้นสิเป้าหมายอยู่ตรงนู้นเว้ย มาตีลูกน้องทำไมล่ะคะเอออยู่นี่ พลังนี้เป็นไง skill นี้จัดไปอีกหนึ่งดอก ตูมนี่แน่ โอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรเลยว่ะ ทหารก็ไม่มีวันหมดจบสิ้นจริงนะฮะ อือมา นี่แน่นี่แน่นี่แน่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใช้ skill นี้ นี่แน่นี่ตีตี อีกนิดเดียวครับสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นโอ้โห เอาล่ะใกล้ตายแล้วอยู่ตรงนั้น ตายยังวะเอ้ยยังไปทางนู้นสิพวกอ้าวมาแล้วหัวหยง นี่ล่ะหัวหยงทำอะไรก็ไม่รู้ครับมันเอามาให้ดูทำไมก็ไม่รู้ฮะกวนอูจัดการกับหัวหยง อ้าวตกไปไหนล่ะ <laughs> เย่เรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับก็ได้ชัยชนะ มา เย่ เป็นไงล่ะคะนมฉันใหญ่ไหม <laughs> โอ้ โห กดยืนยันครับตอนนี้ก็ได้ของได้อะไรมาเรียบร้อยแล้วช่วยคุณเคลียร์เลเวลอ่าโอเคคนนี้ เชิญอะไรก็ว่าไปมันบอกให้เชิญการเชิญอะไรสักอย่างเมื่อกี้คนนั้นแหละนะครับ ที่เอ่อเป็นเพื่อนที่เราเชิญมานะเขาช่วยเราแล้วเราก็ add เพื่อนไปอะไรประมาณนี้ เอาล่ะมีการตลาดด้วยฮะมาดูสิ อืม เรียกตัวโอเคเรียกตัวครับ ปึ๊บ ราชองค์การเรียกตัวทหารมา โอ้ว้าวมีกองเล็บด้วยพระเจ้าเรียบร้อยแล้วเราเรียกตัวมาเรียบร้อย ให้เราทำอะไรต่อเอาเรียกตัวได้อีกนะเนี่ยทำไมเรียกเออทำไมไม่ให้ผมเรียกล่ะครับ โธ่ พลทหาร มา จัดตั้งพลทหารเข้าสู่ในทีม พร้อมรบอีกเช่นกัน เย่ ฝึกฝนพลทหารคนนี้ เอาล่ะเราจะมาฝึกฝนพลทหารกันเอา คลิป โอ้โหนี่แน่ฝึกฝนเข้าไปนำนี้พลทหารเรา level up เลยนะครับผมอ่า นั่นแหละแล้วก็มาดูข้อมูลกันอ่ะสวมใส่ของอัตโนมัติด้วยเออทีนี้ก็มาดูการเอ่อ ที่ช่องเก็บของของเรา นี่ ปรับปรุงครับ อันนี้น่าจะเป็นการเอ่อเพิ่มพลังอาวุธของเราแล้วยะ เรียบร้อยนี่คือการเพิ่มพลัง เสร็จสิ้นครับอาวุธของเราก็จะอัปเกรดขึ้นมาทันทีทันใดแล้วก็เจ๋งกว่าเดิมอ่านะฮะ เอาล่ะทำอะไรต่อเอ่ย กดข้ามมา ว่าไง อืม อันนี้ผมเริ่มที่จะกดแบบรวดเร็วทันใจนะฮะอ่ะมาแล้วนี่คือ อีกหนึ่งคนมาอยู่ในทีมเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะฮะพลังของทีมก็จะเพิ่มขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ อ่ะ สวมใส่อัตโนมัตินี่เรียบร้อยแล้วก็ อ่ะไม่มีชุดของเตียวเซียนครับ ทีนี้ก็เป็นอันว่าประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะฮะก็เอ่อคร่าวๆนะครับก็นานพอสมควรนะเนี่ยเออนะฮะใครอยากโหลดเล่นก็โหลดเลยนะครับนะตอนนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีให้โหลดเล่นเอ่อเป็นกิจลักษณะแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันของไทยของเรานะฮะเพราะฉะนั้นรีบๆโหลดกันมาเล่นเลยนะจ๊ะนะฮะยังไงก็เอาไว้เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาแนะนำกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีทุกท่านไปแล้วบ๊ายบาย